เด็กหญิง นิยาย
ท่านพี่เจ้าขา ข้ามาขอเกี้ยวรัก บทที่153ด้านนอกมีเพียงเสียงลมที่พัดโชย ทันทีที่หลัวอีหนิงได้ยินประโยคนี้ก็ชะงักฝีเท้า นางถูกคุมตัวมาโดยตลอด ไม่สามารถออกไปไหนได้ หากลู่เจียเสวียยินยอมพานางออกไป ไม่แน่ว่านี่อาจเป็นโอกาสที่ดีที่สุด นางมองไปที่สาวใช้ข้างกายเหล่านั้น พวกนางล้วนมีรูปร่างสูงใหญ่แข็งแรง เพียงคนเดียวก็สูงกว่านางเกือบ2 เท่า ลู่เจียเสวียจับตาเฝ้าระวังนางอย่างเข้มงวด เขาจะพานางไปที่ใด ในห้องหนังสือ เย่เหยียนลังเลอยู่ชั่วครู่ ก่อนประสานมือกล่าวว่า ท่านโห ท่านผู้นี้ก็คือ มิใช่กงการใดของเจ้า เขาโบกมือ อย่าได้ล่วงเกินนางก็พอ เขาสามารถล่วงเกินนางได้ ถ้าว่าผู้อื่นห้ามทำ ขอรับ ขอรับ เย่เหยียนย่อมตระหนักดี เขารีบพูดเป็นพลวัน หากท่านมีเรื่องต้องจัดการ มิสู้ให้ข้าน้อยมาพบท่านอีกครั้งในวันพรุ่งนี้ ดีหรือไม่ขอรับ ไม่รีบ ลู่เจียเสียเอ่ยต่อ แววตาเย็นเยียบขึ้นเล็กน้อย ส่งสิ่งนี้ไปที่ตระกูลหลัว เขาชี้ไปยังจดหมายที่อยู่บนโต๊ะ อีก2 วันข้าจะเข้าวังหลวง ไปเฝ้าหน้าพระพักตร์เพื่อทูลฟ้องหลัวเซินยวน นั่นคือกำหนดเส้นตายของเขา ต่อให้หลัวเซินยวนเป็นเพียงพี่ชายของนาง และทั้งสองคนไม่ได้มีความสัมพันธ์ฉันสามีภรรยาอย่างแท้จริง แต่เขาก็ไม่ชอบให้มีผู้ใดอยู่ร่วมอาศัยกับหลัวอีหนิง ในฐานะสามีของนาง ตรอกฝูเสียตระกูลหลัว แสงอัสดงสุดท้ายใกล้ลาลับ หลินไห่หรูตบหลังหนานเกอเบาๆ พลางกล่าวด้วยความกังวล อีหนิงไปเป็นแขกที่ตระกูลหยางตั้งหลายวันแล้ว นี่ดูไม่ถูกต้องตามกฎเกณฑ์นัก พวกเจ้าเพิ่งแต่งงานกันได้ไม่ถึงเดือน จะปล่อยให้ห้องหอร้างมิได้ ข้าสามารถรับฟังพวกเจ้าได้ เพียงแต่อีกไม่กี่วัน พ่อของเจ้าก็จะกลับมาแล้ว ถึงยามนั้นทั้งเฉียวอีเหนียงและหลัวอีเหลียนย่อมอยู่ด้วย พวกนางคงต้องกล่าววาจาหลายประโยค หากพ่อของเจ้าได้ยินต้องไม่สบอารมณ์เป็นแน่ หลัวเซินหยวนไม่ไว้ใจหลินไห่หรู เขาตกลงกับฮูหยินหยางไว้แล้ว ไม่ว่าผู้ใดถามถึงหลัวอีหนิง ก็ให้บอกว่าไปเป็นแขกที่จวนของนาง หนานเกอกอดหมอนตุ๊กตาเสือใบเล็กๆของเขาไว้ ลืมตามองพี่ชายอย่างงงงวย จากนั้นก็พบว่ามารดากำลังสนทนาอยู่ เขายื่นมือเล็กๆออกไปจับปากของมารดา พี่สาว เรียกพี่สะใภ้หลินไห่หรูกล่าวอย่างอดทน พยายามแก้ไขให้ถูกต้องอีกครั้ง ข้าทราบแล้ว พรุ่งนี้เช้าข้าจะไปพานางกลับมา ท่านไม่ต้องกังวล หลัวเซินหยวนนำจดหมายที่ได้รับมา วางไว้ใต้ที่ทับกระดาษ เขาหยอกล้อหนานเกออีก 2-3 ประโยค จากนั้นจึงกล่าว เงิน 1,500 ตำลึง เพียงพอสำหรับการใช้ในจวนแต่ละเดือนหรือไม่ หากไม่พอใช้ ท่านก็บอกข้า พอใช้พอใช้ ในจวนมีคนกินข้าวเพียงไม่กี่คนเท่านั้น จะต้องจ่ายมากมายเท่าไหร่กัน เมื่อกล่าวถึงเรื่องที่เป็นทางการ หลินไห่หรูก็ไม่กล้ารบกวนเขาอีก เขามีภารกิจมากมาย ข้าได้ยินเฉียวอีเหนียงกล่าวว่า นางวานให้แม่สื่อที่มีชื่อเสียงมากที่สุดในฝั่งตะวันออกของเมือง หาคู่ครองที่เหมาะสมให้เหลียนเจีย ข้าต้องไปดูสักหน่อย ถ้าว่าเหลียนเจียเริ่มถามถึงอีหนิงแล้ว หลัวเซินหยวนส่งนางออกไปจากห้องหนังสือ ก่อนเดินกลับเข้ามาด้านในอีกครั้ง เขาหยิบจดหมายที่วางไว้ใต้ที่ทับกระดาษมาเปิดอ่าน หลังจากเฉินอี้เข้ามาส่งจดหมาย ก็ยังไม่ได้ออกไป เขาเอ่ยถามอย่างลังเล ใต้เท้า เหตุใดลู่เจียเสียจึงกำหนดเส้นตายมาให้ท่าน ท่านว่าจดหมายฉบับนี้เขียนถึง ก็แค่คำกล่าวไร้สาระ สีหน้าหลัวเซินหยวนเรียบเฉย เขาให้บ่าวรับใช้ยกเชิงเทียนเข้ามา ก่อนเผาจดหมายด้วยตัวเอง เฉินอี้เห็นชัดถึงแววตาอันเย็นเยียบดุจคมมีดของเขา เขาต้องกำลังโมโหมากเป็นแน่ เพียงแต่ไม่แสดงออกมาเท่านั้น คนด้านนอกเข้ามารายงานว่าสีเหวยต้องการพบเขา หลัวเซินหยวนเดินออกไปต้อนรับ สีเหวยเดินเข้ามาในห้องหนังสือแล้วนั่งลง ยังไม่ทันกระทั่งจะจิบชาก็กล่าวขึ้นว่า เจ้ารู้หรือไม่ว่าบัดนี้เจิงอิ่งคุนอยู่ที่ใด ลู่เจียเสียตอบว่ากำลังคุมตัวเจิงอิ่งคุนเข้าเมืองหลวง คำนวณจากเวลาน่าจะถึงแล้วทว่าทั้งกรมอาญาและศาลต้าลีกลับยังไม่ได้รับตัวคน หลัวเซินหยวนให้บ่าวรับใช้ยกน้ำชามาให้เขา เรื่องที่บุตรชายของเจิงอิ่งคุนสมคบคิดกับศัตรูขายแว่นแคว้นเป็นเรื่องจริง ท่านไม่ต้องร้อนรนไป ศิษย์มีวิธีการที่จะรับมือเขา ลู่เจียเสียคิดว่าเจิงอิ่งคุนมาข่มขู่เขาถ้าว่าเขามีไพ่ใหญ่ในมือ นั่นคืออิงกัวกง หากต้องการคำนวณขึ้นมาจริงๆ ความชอบที่ด่านปราการผิงยวนสามส่วนนับเป็นของเขา เขาจึงไม่มีอะไรต้องหวาดกลัว ที่สำคัญจากสถานะของพวกเขาสองคนในยามนี้ คนหนึ่งเป็นผู้บัญชาการที่มีคุณงามความดีใหญ่หลวง อีกคนเป็นรองเสนาบดีกรมโยธาที่รับผิดชอบภารกิจของราชสำนัก ฮ่องเต้เป็นผู้ที่เปี่ยมด้วยปรีชาสามารถ ต้องไม่เอนเอียงไปทางฝั่งลู่เจียเสียเป็นแน่ อย่างไรลู่เจียเสียก็เป็นขุนนางฝ่ายบู สุดท้ายขุนนางฝ่ายบูก็ไม่ได้มีแผนการมากมาย เช่นขุนนางฝ่ายบุญ ในเมื่อเป็นเช่นนี้ข้าก็วางใจที่จะปล่อยให้เจ้ารับมือกับเขา อารมณ์ของสีเว่ยผ่อนคลายขึ้น เขาให้หลัวเซินหยวนรีบเข้าวังหลวง เพื่อไปอธิบายเรื่องเจิงอิ่งคุน หลังจากขุนนางอารักษ์ยื่นฎีกาฟ้องร้องฉบับหนึ่ง ทั้งหกกรมก็สั่นสะเทือน กระทั่งวังหยวนยังเอ่ยถามเรื่องนี้กับฮ่องเต้ เพราะอย่างไรหลัวเซินหยวนก็เป็นถึงรองเสนาบดีกรมโยธา มิใช่ขุนนางสามัญทั่วไป ทว่าหลัวเซินหยวนกลับปฏิเสธ อาจารย์ บัดนี้ยังไม่ใช่เวลาที่ดีที่สุด หัวคิ้วของสีเว่ยขมวดมุ่นเล็กน้อย ไม่เข้าใจว่าหลัวเซินหยวนมีแผนการอะไร หากปล่อยให้เรื่องนี้บ่มเพาะต่อไป ก็รังแต่จะไม่เป็นผลดีต่อเส้นทางขุนนางของหลัวเซินหยวน แม้ยามนี้เขาจะมีสถานะตำแหน่งสูง ทว่าหากตกลงมาก็จะยิ่งดูอนาถ ที่สำคัญเขาอายุยังน้อย แต่ฝีมือโหดเหี้ยมทำให้เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ของผู้อื่นอยู่ก่อนแล้ว หลัวเซินหยวนประสานมือ ศิษย์ย่อมมีแผนการของตน สีเว่ยค่อนข้างวางใจในตัวหลัวเซินหยวน จึงผงกศีรษะก่อนกล่าวอย่างรำพึง ช่างเถิด เจ้าชาญฉลาดเด็ดขาดกว่าโยหมิง เขามองการไกลไม่เท่าเจ้า ไม่จำเป็นต้องแคลงใจในตัวคน สีเว่ยวางใจในความสามารถของหลัวเซินหยวนมาก จิตใจและวิธีการของหยางหลิงไม่อาจเทียบเคียงเขา บางทีอาจเป็นเพราะความยากลำบากในวัยเยาว์ หลัวเซินหยวนจึงปฏิบัติต่อเรื่องราวต่างๆตามความเป็นจริงโดยเด็ดขาดยิ่งกว่า ที่สำคัญยังคล้ายไม่เชื่อมั่นในตัวผู้อื่นอย่างหมดใจ สีเว่ยพร่ำนึกมาโดยตลอดว่าหากไร้แรงสกัดกั้นจากภายนอก หลัวเซินหยวนคงต้องแปรเปลี่ยนเป็นหวังหยวนคนที่สอง เขายิ้มก่อนจะหันมากล่าววาจาห่วงใยในเรื่องส่วนตัวของหลัวเซินหยวน คราก่อนข้าได้พบภรรยาผู้นั้นของเจ้า รูปโฉมงดงามจริงๆ ถ้าว่าอายุของนางยังน้อยถึงเพียงนั้น จะสามารถปรนนิบัติเจ้าได้หรือ ภรรยาของข้ายังเด็กนัก เป็นข้าที่ดูแลนางเสียมากกว่า หลัวเซินยวนตอบเสียงราบเรียบ สีเว่ยคาดไม่ถึงว่าหลัวเซินยวนจะเป็นเช่นนี้ เลือกตกแต่งรับภรรยาตัวน้อย เขาคิดว่าหลัวเซินยวนน่าจะเหมาะสมกับคนอีกประเภทหนึ่ง คนที่ประพฤติตนตามกฎเกณฑ์ เป็นสตรีเรือนในที่เชี่ยวชาญการครัวเย็บปักถักร้อย หรืออาจเป็นเช่นเซี่ยวินที่สามารถส่งเสริมความแข็งแกร่งให้แก่เขาทว่าสุดท้ายกลับเป็นแม่นางน้อยร่างบอบบาง ที่มีรอยยิ้มสว่างสดใส ซึ่งยืนอยู่ด้านหลังหลัวเซินยวนในวันนั้น ที่ทำให้ลูกศิษย์ของเขาคนนี้ดูมีความเป็นมนุษย์ขึ้นมาหลายส่วน ดูเหมือนยังมีบางเรื่องที่ทำให้หลัวเซินยวนสูญเสียเหตุผล และการพินิจไตร่ตรองไปได้ สุยเว่ยยิ้มพลางกล่าว เกรงว่าต่อไปเจ้าต้องลำบากแล้ว ในเมื่อแต่งรับเป็นภรรยาแล้ว ก็จงดูแลนางให้ดี หลัวเซินยวนรับคำ เขาส่งอาจารย์ออกไปจากกำแพงบังรัศมี ก่อนจะย้อนกลับมา หลังกลับมาก็ยืนเอามือไพล่หลังนิ่งเงียบ มองแสงสนธยาสีส้มนอกหน้าต่าง ความโกรธในใจกลุ่มนั้นยังไม่อันตรธานหายไป ลู่เจียเสียกล้าร่างหนังสือหย่าให้เขา ผู้ที่มีอำนาจคับฟ้าย่อมไม่ต้องกังวลต่อสิ่งใด อำนาจสามารถจัดการได้ทุกสิ่ง พวกเขาต่างเข้าใจในจุดนี้อย่างถ่องแท้ ช้าเร็วเขาต้องปะทะกับลู่เจียเสีย เพียงแต่ดวงชะตายังไม่ทัดเทียม ขอเวลาให้เขาอีก10 ปี เขาจะต้องอยู่ในตำแหน่งที่สูงทัดเทียมกับลู่เจียเสียทว่าบัดนี้เขาทำได้เพียงรอ วันต่อมา หลัวอีหนิงตื่นแต่เช้าตรู่ก่อนจะได้รู้ว่าลู่เจียเสียจะพานางไปที่ใด ข้ารู้จักปรมาจารย์ท่านหนึ่ง ลู่เจียเสียกล่าว เขาเป็นผู้ที่มีความสามารถแปลกพิสดารลึกล้ำนัก เชี่ยวชาญรอบรู้หลายสิ่ง ที่สำคัญยังเข้าใจอย่างท่องแท้ในเรื่องดวงชะตา ข้าจะพาเจ้าไปให้เขาทำนายดวงชะตา หลัวอีหนิงได้ยินเขากล่าวถึงตรงนี้ จึงตื่นจากอาการงัวเงีย ฟ้านอกรถม้ายังไม่ทันสว่าง พื้นที่ชนบทข้างทาง มีเสียงไก่ขันเป็นระยะ ลู่เจียเสียพานางออกมา ก็เพราะจะทำนายดวงชะตาของนาง หลัวอีหนิงซุกตัวเข้าไปในมุม เป็นการแสดงจุดยืน ไม่ว่าเขาจะกล่าวอย่างไร นางก็ตั้งใจว่าจะไม่สนใจเขา ลู่เจียเสียมองท่าทางเช่นนั้นของนางก็หัวเราะเสียงต่ำ เขาทำนายดวงชะตาได้แม่นยำนัก ไม่ต้องสนใจว่าต้องเชื่อหรือไม่ เพียงทำเพื่อความสบายใจเท่านั้น พูดแล้วก็คว้ามือของนางขึ้น หลัวอีหนิงพลิกมือหมายจะตีเขา แต่กลับถูกเขาคว้าไว้ได้อย่างง่ายดาย เดิมร่างกายของเจ้าแข็งแรงสมบูรณ์ ทว่ายามนี้ร่างกายกลับบกพร่องโดยกำเนิด ตั้งแต่วัยเยาว์ก็ทิ้งโรคไว้รักษาไม่หายขาด ร่างกายอ่อนแอ เกิดภาวะเย็นพร่อง ข้ากลัวว่าเจ้าจะตายตั้งแต่วัยเยาว์ เดิมข้ายังเคยให้เขาทำนายชะตาให้เจ้าครั้งหนึ่ง เขาทำนายได้แม่นยำทีเดียว ขอบคุณท่านที่ห่วงใย ข้าไม่มีทางตายเร็ว การทำนายดวงชะตา มีที่ใดบ้างกล่าวไม่แม่นยำ มิเช่นนั้นจะหาเงินจากท่านได้อย่างไร ลู่เจียเสียหัวเราะขึ้นอีกครั้ง เขาเรียกคนมาส่งอาหารเช้าให้นาง มีการเตรียมขนมเปี๊ยะไส้ผักดอง เกี๊ยวน้ำแผ่นแป้งและน้ำเต้าหู้อีกกาหนึ่งมาจากในจวน หลายวันนี้หลัวอีหนิงไม่ค่อยกินอาหารสักเท่าไหร่ อันที่จริงนางกระวนกระวายใจจนกินไม่ลง แต่จะไม่กินก็ไม่ได้ มิเช่นนั้นลู่เจียเสียจะป้อนนางด้วยตัวเอง นี่ทำให้นางประหวั่นพรั่นพรึง หลัวอีหนิงกินเกี๊ยวไป2 ชิ้น และน้ำเต้าหู้ครึ่งถ้วยก็หยุดกิน ลู่เจียเสียมองปริมาณการกินของนางแล้วก็เลิกคิ้ว เจ้ากินอิ่มแล้วหรือ พูดจบก็เคลื่อนเข้ามากอดและลูบท้องนาง หลัวอีหนิงรีบหลบพันละวัน ขณะที่นางอยู่ในจวน หลัวเซินหยวนก็บีบบังคับให้นางกินให้มาก ทั้งที่ยามเด็กนางกินเก่งจนตัวอวบอ้วน แต่เหตุใดเมื่อโตขึ้นจึงได้เปลี่ยนเป็นอรชรเยี่ยงนี้ หลัวเซินหยวนไม่พอใจ ยืนกรานให้นางเพิ่มปริมาณอาหารการกินเป็น2 เท่า หลัวอีหนิงเองก็ไม่รู้ว่าเพราะเหตุใด ครั้นนางเห็นอาหารก็อยากกิน แต่เมื่อกินไปเล็กน้อย ลำคอกลับรู้สึกตีบแน่นจนอยากจะอาเจียน นางไม่อยากทรมานตัวเอง จึงกล่าวออกมาโดยไม่รู้ตัว ข้ากินไม่ลงแล้วจริงๆ ลู่เจียเสียชะงักชะงัน บรรยากาศภายในรถม้าเงียบสงัด ผ่านไปชั่วครู่ หลัวอีหนิงก็กล่าวขึ้น ท่านจะปล่อยข้ากลับไปเมื่อไหร่กัน ไม่ว่ายามใดก็ไม่ปล่อย เขาตอบ เจ้าอยากไปจากข้าหรือคิดถึงพี่ชายสามของเจ้ากันแน่ อีหนิงปิดริมฝีปากแน่น ไม่เอื้อนเอ่ยวาจา ลู่เจียเสียพลันหัวเราะออกมา ขยับประชิดนางแล้วกล่าว เคราะห์ดีที่เขาเป็นพี่ชายสามของเจ้า หากมีฐานะอื่นข้าย่อมไม่มีทางปล่อยไว้ เจ้าเข้าใจหรือไม่ หลัวอีหนิงผินหน้าไปมองนอกรถม้า รุ่งอรุณของช่วงปลายฤดูสารท อากาศยังคงเหน็บหนาว ในไร่เต็มไปด้วยต้นข้าวโพดที่เติบโตเต็มที่ อุปนิสัยของลู่เจียเสียเผด็จการเกินไป การไม่พูดกับเขาถือเป็นทางเลือกที่ดีที่สุด ยิ่งพูดมากก็ยิ่งก่อให้เกิดความผิดพลาด ลู่เจียเสียเอนตัวกลับไป สายตาจับจ้องนาง วันนี้เมื่อกลับไปแล้วข้าจะไปนอนในห้องเจ้า นัยยะในประโยคกระจ่างชัด เปิดเผยตรงไปตรงมา หลัวอีหนิงหันกลับไปมองเขาอย่างเย็นชา ลู่เจียเสีย ข้าเป็นสามีของเจ้า ลู่เจียเสียสำทับอีกครั้ง ไม่ว่าเจ้าจะยอมรับหรือไม่ ข้ากับเจ้าก็ไม่เคยหย่าร้าง ข้าไม่เคยหย่ากับเจ้า เจ้าร่วมหลับนอนกับสามี ถือเป็นเรื่องที่ถูกต้องตามหลักการฟ้าดิน นอกจากนี้เจ้ามั่นใจหรือว่าพี่ชายสามของเจ้ายังต้องการเจ้า ไม่แน่ว่าหลังจากเจ้ากลับไป สิ่งที่เจ้าได้พบอาจเป็นหนังสือหย่าฉบับหนึ่ง ถึงเวลานั้นต่อให้เจ้ามาร้องไห้คร่ำครวญกับข้า ข้าก็จะไม่ใจดีเช่นยามนี้แล้ว ลู่เจียเสียดูแคลนหลัวเซินยวน หลัวอีหนิงรู้มานานแล้ว แต่เขาไม่รู้ว่าสุดท้ายหลัวเซินยวนจะเป็นท่านราชเลขาธิการแห่งเหนยเก๋อ เป็นคนเพียงคนเดียวที่สามารถคานอำนาจต่อกรกับเขาได้ หลัวอีหนิงข่มกลั้นอารมณ์ก่อนกล่าวว่า ท่านข่มขู่เขาว่าอย่างไร ตำแหน่งรองเสนาบดีของเขาได้มาอย่างอันตราย ลู่เจียเสียแค่นเสียงหยัน ไม่รู้ว่าเรื่องของเจ้าและเขาจะทำให้เขาต้องตกอยู่ในสภาวะกลืนไม่เข้าคายไม่ออกหรือไม่ ในเมื่อพี่ชายสามของเจ้ากล้าแต่งรับเจ้าเป็นภรรยา เห็นทีคงรักเอ็นดูเจ้าอยู่บ้าง เพียงแต่ต้องดูว่าเจ้าแข็งใจพอที่จะเห็นเขาตกอยู่ในสถานการณ์ลำบากได้หรือไม่ สุดท้ายก็ยังลากเขาเข้ามาพัวพัน หากไม่อยากให้เขาเข้ามาเกี่ยวข้อง หรือจะเหลือเพียงหนทางการหย่าขาดจริงๆ แต่หลัวอีหนิงไม่ยินดี คนผู้นั้นถือเป็นเลือดเป็นเนื้อส่วนหนึ่งในชีวิตของนางแล้ว เป็นภูเขาสูงตระหง่าน เป็นธารน้ำไหลเอื่อยอันอ่อนโยน ทั้งหมดทั้งปวงล้วนคือเขา ชาติภพก่อนนางใช้ชีวิตกับลู่เจียเสวียเพียง2 ปีทว่าชาติภพนี้ตั้งแต่วัยเยาว์นางก็ไล่ตามเขาร้องขอให้เขาอุ้มจนกระทั่งแปรเปลี่ยนเป็นภรรยาของเขาระยะเวลาช่างยาวนานเหลือเกินหลัวอีหนิงไม่กล้าแสดงออกว่านางใส่ใจหลัวเซินยวนเกินไปนางปั้นหน้าบึ้งตึงอยู่บนรถม้าไม่พูดจากับลู่เจียเสวียอีกฟ้าด้านนอกค่อยๆมีแสงสว่างรำไรไม่ต้องเดินทางในค่ำคืนอันมืดมิดอีกแล้วดังนั้นตะเกียงแก้วเขาแพะจึงถูกดับลงเดิมอีหนิงหลงนึกว่าลู่เจียเสวียจะพานางไปยังตรอกแห่งหนึ่งคาดไม่ถึงว่าจะเดินทางออกจากเมืองหลวงไปยังเขตชานเมืองที่นี่เป็นประตูทางขึ้นวัดต้าฉือที่อยู่บนภูเขาเนินเขาเขียวขจีทิวเขาสลับซับซ้อนอากาศในช่วงฤดูสารทไม่ร้อนเมื่อเดินไปถึงทางขึ้นเขาก็จะพบตัวอักษรจ้วนซู3ตัวขนาดใหญ่ที่เขียนว่าวัดต้าฉือสลักอยู่บนหลักศิลา ข้าพลันนึกขึ้นได้ว่าครั้งแรกที่ได้พบเจ้าคือที่วัดต้าฉือลู่เจียเสียกล่าว ยามนั้นทันทีที่เจ้าเห็นข้าก็หมุนตัววิ่งหนีเจ้าใช้ชีวิตมาเนิ่นนานแต่กลับไม่ฉลาดขึ้นสักนิดยิ่งเจ้าวิ่งก็ยิ่งดูมีพิรุธเจ้ารู้หรือไม่หลัวอีหนิงกล่าว ท่านกับเต้าเหยียนหารือกันเรื่องลอบปลงพระชนองค์ชายใหญ่หากข้าไม่หนีท่านก็จะสังหารข้าที่ข้าทำเช่นนั้น มิใช่เพราะข้าจดจำท่านได้นางหันกลับมากล่าวต่อ ข้าไม่ได้โง่ถึงเพียงนั้นครั้นลู่เจียเสวียได้ยินก็หัวเราะไม่นำพาการปฏิเสธของนางเขาจับจูงมือนางพาก้าวเดินไปด้านหน้าโดยไม่ปล่อยให้คลาดสายตาด้วยอุปนิสัยของนางยากที่นางจะไม่เล่นลูกไม้อะไรไต้ซือที่ทำหน้าที่ต้อนรับแขกรีบปรี่เข้ามาต้อนรับอีหนิงที่ซ่อนใบหน้าอยู่ใต้เสื้อคลุมที่มีหมวกด้านหลังแซงทำเป็นนิ่งเฉยเขาโค้งตัวให้ลู่เจียเสวียอย่างนอบน้อมก่อนพาเดินไปยังอาคารด้านหลังเพราะย่างเข้าสู่ช่วงฤดูสารทแล้วอากาศบนเขาจึงเย็นเล็กน้อยต้นเหยี่ยวถงนอกอาคารผลัดใบไม่หยุดเพิ่งทำการปัดกวาดก็ร่วงหล่นทับถมลงมาอีกชั้นอีหนิงเหยียบใบไม้แห้งก้าวขึ้นบันไดไปจากนั้นก็พบป้ายวัดที่แขวนอยู่หน้าลานกว้างมีผู้ติดตามเดินเข้าไปเคาะประตูเด็กน้อยซึ่งเป็นคนปัดกวาดเปิดประตูออกพร้อมถือไม้กวาดในมือเขายื่นศีรษะออกมาจากด้านในเด็กน้อยเพิ่งถึงวัยไว้ผมผมด้านหน้าถูกตัดเป็นผมหน้าม้าสั้นทันทีที่เด็กน้อยมองไปที่พื้นใบหน้าขาวเล็กๆของเขาก็ย่นยู่กล่าวด้วยน้ำเสียงขุ่นเคือง ต้องกวาดใหม่อีกแล้ว เขาพูดพลางเปิดประตูไม้ถงมู่ เพื่อให้แขกที่ไม่ได้รับเชิญเหล่านี้เข้าไปด้านใน อีหนิงเพิ่งเดินเข้าไป ก็พบกับกำแพงบังรัศมี บนนั้นมีอักษรจ้วงสู่คำว่าชาน บริเวณลานกว้างดูเงียบสงบ มุมด้านหนึ่งมีจอบและเสื้อกันฝนที่ทำจากทางมะพร้าววางไว้ ลู่เจียเสียนำนางเข้าไปด้านใน อีหนิงกวาดตามองรอบด้านอย่างรวดเร็ว เรือนนี้มีทางเข้าเพียงสองทาง ไม่นับว่าใหญ่ ไร้ที่ให้หลบซ่อน กำแพงรอบข้างสูงเกินไป นางปีนข้ามไม่ไหว ส่วนกำแพงด้านหลังเตี้ยกว่าเล็กน้อย หากปีนออกไปก็จะพบป่าไม้ พุ่มไม้รกทึบสามารถใช้เป็นที่หลบซ่อนตัวได้ แต่ทั้งนี้ต้องหลบสายตาของลู่เจียเสียไปให้ได้เสียก่อน มิเช่นนั้นยังไม่ต้องกล่าวถึงเขาด้านหลัง เพียงนางห่างจากลู่เจียเสียเล็กน้อย เขาก็รีบคว้านางกลับมาข้างกายทันที
ฟังต่อทันทีไม่มีสะดุด สมัครสมาชิกพรีเมียม ดูก่อนใครทุกวัน สมัครไม่เป็น ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวก สามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ